โดยทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคนสุหม่องสุบ่อนนะพี่น้องเนาะ มื้อนี้มาพบมาพ้อกับช่องสาวแพงพี่น้อง กะอยู่เฮือนคือเก่านะพี่น้องเนาะ แม่เฒ่าสิงหลานคือเก่านะพี่น้องเนาะ นั่งถ่ากินข้าวนะพี่น้องเนาะ มื้อนี้เฮากะอิหยัง กำลังเฮ็ดข้าวเปียกนะพี่น้องเนาะ ข้าวเปียก ข้าวเปียกคือหยัง ข้าวต้มนะพี่น้อง แต่ว่านี่เส้นนะพี่น้องเนาะ ว่ายังเจ๊หยัง พอยัง หาน้ำมาให้ข้อยแหน่ หาน้ำมานะ สบายดีบ่ยาว มื้อนี้เพิ่นกะมาช้าคือเก่าเนาะ แต่สาวแพงเฮ็ดเดิก <laughs> มื้อนี้ค่ำคือเก่า เอาหาน้ำมาแหน่ มาถอกใส่นี่เด้อ ฝามันก็เฮ็ดโต๊ะอะไร อันนี้ขั่วก่อนนะพี่น้องเนาะ บางคนกะว่าน้ำเดือดก่อนจะลง แต่เฮาก็ใส่ขั่วเนาะเนาะ แต่ว่าทีนี้มันก็สิดับกลิ่นคาวหลายกว่าตัวน้ำผดนะพี่น้องเนาะ เฮาเคยกินแบบนี้เนาะ ถอกใส่แหน่ ฮะ อ๋อ ได้ทางหน้าบ้านตุกหนึ่ง ในเฮือนครัวตุกหนึ่ง ถอกใส่แหน่กว่า น้ำใส่แหน่
ในซองตุก
ค่ะ ทางเฮือนตุกหนึ่ง หน้าบ้านตุกหนึ่ง
เอาครับ เอาครับ ไปซ้ำน้ำคนน้อยครับ เขาทำหนักแต่ว่า เบิด 200,000 ปลายนี่กะ
เกือบหัวหน้าครอบครัวได้นะ ซื้อหยังเฮ้ย 200,000 ปลาย
น้ำ
ก็เถอะเบิดหลายเด้อ ปลาหมึกกะ 150,000 หมูอีก โอ้ 200,000 คือกัน ใส่สิ เดี๋ยวคนดูใส่นี่ เบิดหลายแล้ว อิหยังกะแพงเนาะ น้ำกะตะกี้แพ็คหนึ่งเท่าใด 20 30 เป็นเท่าใด
38
ฮะ 38 ใส่อีกเอ้ย ใส่เกือบอีกแล้ว แต่มันบก ใส่อีก ใส่อีก ใส่อีก
นะ
พอ พอ พอ
38,000
หนัก หนักสมัยนัก บ่ได้ย่อเมียบ่ขึ้นแล้วสมัย ถามมันเดือด
ไปสิซื้อได้สามหาดแล้ว น้ำมัน
เป็นหยังมันบ่มี
แพง
เออ
แพ็คหนึ่ง 48
เอ้า ฮ้านอื่นเด้ซะ
ครับ แม่งว่าเลือกฮ้านเรานะ
สุดท้ายมา เท่าไหร่
38
อยู่ละ 48
48
48
แล้วก็มา 45
ลื่นกันตั้ง 10 พันพุ้น อ้าเนาะ แม่นๆ เจ้าจื่อไว้เด้อ ฮ้านนี้ขายถืก ฮ้านใดเจ้าซื้อหะ
แม่น ปกติมันต้องขาย 38
38 สำน้ำมันอเมซิ่งเนาะ อเมซิ่งยังว่านะ
47
47 ก็เพราะมันก็ซื้อได้ เพราะอเมซิ่ง เพราะมันเป็นน้ำเกลือแร่เด้ครับว่า หากินข้าวนะเพียงเนาะ บ่ยาวเจ้าสิปิ้งปลาหมึกบ่ หรือปิ้งหมู หากข้อยสิหมักข้าวไว้ พอดีแล้วข้อยก็อุ่นข้าวเจ้าแล้วกันเนาะ เด้ ผู้พุงกับพี่น้องเพิ่นบ่ได้จ่อยเด้พี่น้อง <laughs> ไปกับเบอรี่สิญาน้ำหนักญาลื่นเบอรี่แล้วเนาะเราตุ้ยกว่าเด้
หลาย
ทางผม
กินได้แล้วกินเด้
กินแล้วนะ มันจังตุ้ย ผู้ทางน่ะกะ อ้อมแอมอ้อมแอมอยู่นะพี่น้องเนาะคุยกัน นะเตย เอ้ยเอ้ย รับ สิรับเลย อ่ะ
รับมันเห็นหู
ตื่นเช้ามากะพ่อเพิ่นหยอกควายเอกเลย
เคยลุกเลย
หากพ่อเพิ่นบ่สู้สบายช่วงนี้ก็บ่อยากตื่นเช้าไปได้นอนจมเนาะ
เวลาดมลูกอัด
พ่อพี่น้องเดือดแล้วมั้งเนาะ ใส่ผักบัวแพท
บัวช้าง
นี่
บัวอย่าง
นี่นี่
มีดไปใส่
มีอยู่ที่ เรียบร้อยแล้วนะพี่น้องเนาะ อีหยัง อีหยัง หัวยังแม่ ได้ยัง มันเด็ดยัง มันหิวข้าว
มันหิวข้าว
มันอยากจ่อยเห็นปะ เขาแล้วมันก็กำกับเอง คู่มือมันก็นี่ ใส่เส้นเพื่อใส่กระเปียก ใส่เส้นกระเปียกอ่ะ ปาดแล้ว
บ่ยาก
เส้นกระเปียกอะไรของเนี่ย
บ่ยากดึงมาเนี่ย
เส้นกระเปียก
มันยังกินหมี่ขาวบอกเขาซื้อมาแล้ว
ปาดครึ่งเลย
เออ ปาดครึ่ง ไปล้างสมอง เฮ็ดกินคือเก่าเนาะพ่อพี่น้องเนาะ มื้อนี้เนาะ บ่มีหยังพี่น้องเอ้ย นอกจากเอาลูกแล้วก็เฮ็ดกิน แม่ลูกอ่อนกะ อย่าเพิ่งเบื่ออย่าเพิ่งเปิดกันเด้อ คันว่าถ่ายยังน่าเบื่อกัน ว่าแนมไปขาวจนโผล่อยู่หมอนา นอนเลย ถั่วงอกก็ซื้ออยู่ซีพี ตลาดก็บ่มี ระวังเด้อแพทย์มึงอันอยู่เฮือนนะ เครื่องของอีดอนนะ ถ้ามันเป็นแห้งเลยอีดอนวะ
สักลิกก็เป็นแห้งเลยนี่นะ
ว่าอีดอนฮะ เอื้อยสั่นว่าดอกวะ มันฆ่าแมวอยู่ตลาดวะ จกใส่จกพุงออกมา
ยังเกาะ
อีดอนเด้
เฮ็ดหยัง
มันฆ่าแมวอยู่ตลาด เฮาว่า เอามันฆ่าอยู่ไสวะ เนี่ยอยู่ฮ้านเอื้อยนี่ มันเฮ็ดจกพุงจกใส่ออกมา เอา มันเฮ็ดคือครัวไก่นี่มันวะ เอาวะ มันเป็นแห้งแท้วะ ระวังว่าอยู่แถวเฮือน เดี๋ยวมันลักเครื่องลักของ บ่อีดอน
อีดอนเนาะ
อีดอนเฮา อีดอนเฮามาได้ใส่
อีดอนนะบ่
เดี๋ยวเขาว่ามันฆ่าแมว
ฟ้าเอาลายบ่
วางงานเนี่ย
เอาลายบ่
ธรรมดา
เออ ส่ำนั้นแหละ ส่ำนั้นแหละ
วาง
ธรรมดาของเราหาหลายแพทย์
วางเขาเสิร์ชมา
เอาเส้นลงก่อนตี้
ความคือผ้า
ลงผักก่อนแล้วดูเสร็จค่ะ
โอ้ สามเถื่อละเพลงอันนี้ ต้มข้าวเปียกนะ
คงหมักเนาะ
โอ้ยมันคือเป็นอะไร
ลูกหย่อนเงิน
ไม่แต่แนวเป็น
ลูกแหละ
บ่เกี่ยวดอกเป็นสู้มาลูกมึงหย่อน
เอามันกู
อย่าเวอร์หลายแพท
ไม่ได้ว่าเงินแม่นแท้
อีนายมาซื้อหำลองมันลูกย้อนมาเดินยาม
น่าเห็ดคองแง่งสละแง่งกันนะ
ผู้หมูนะฮะผู้ห้องนะฮะสำนัก
ยานตารางคอหัก
เฮาว่าสิเอามาลงมานอนนำเฮาแม่เฮาย่านแบบว่าคอมันเหี่ยงหานางคืนหั้นนะมันนอนบ่ได้ ในแพทย์จอกนี่ใส่น้ำก้อนให้มันกิน กินแต่แป๊บซี่กับน้ำหั้นนะ
มันย่านตุ้ย
บ่ย่านแหละ
แม่อย่าว่านะ
ยังลูก
พอ
ลุด ลุดเลยลุดเลย
นอนเรื่องมันนอน
ถ้านอนอู่นี่กับแนวนี่เดี๋ยวมันบ่ได้อัน
ก็คือนอนบ่
โอ้คือนอน
ยาบอก
บอกคือนอนไปสีเบิ้งเอาอยู่นี่แล้ว กินแล้วจึงขึ้น
นี่จะมาเป็นแป้งหัวมันนี่นะซื่อๆนะหัวเขาจะจับ
ก็คือนอน กินก็ได้
บอกกินน้ำกันกินน้ำกันนอนนั่นแหละบ่เป็นหยังดอก มีแต่เอามันเลี้ยงมาในหนึ่งแป้งหัวมันน่ะ
พอมันแย่งไปนี่
มันเหมือนตาเลยนะ เขาก็นอนก็คือนอนหลงไปจอบมาซื้อๆมันบ่ได้มัน
หมดแอร์แล้ว
แบบนี้มันบ่นอนหรอกเอาคือหมอดเลย
เอาบ่มีพายุ
ใครมอดมึงมอดบ่
ย่างบ่ได้ย่าง
เสียนหัวซื่อๆนะ
มันบ่นอนโอ้ยเป็นยังมันเห็นเสียงแงะ
นอนยาก เรื่อง
มันนอนไปเลยอ่ะฮะ
นอนเลย
พักงานครับ
แค่เพิ่นหมอดแอร์เลยนะ
ของแอร์เปิดเปิดเชวิ่งเช็คตัวเอง
แม่เราได้ ลงไปของยาย ไม่อยากกิน อยากกินเองล่ะ ตัวนอก อะไรไม่ เห็ดเสียงแงะโอ้ย เห็ด
ไปเลย นี่เหรอ
ไปใส่
อย่างนี้แล้วโทษแล้วโทษแล้ว อย่างนี้
ไปนอนบ่
ไปนอน
ได้มื่นตาเลยฮะ
ตัวอย่างบ่มันนอนนอน เบิ่ง
โอ้ยจนโผล่ มาสบายดีป่ะลุงกับลูกจะไปนอน
กำลังเปิดแล้วเป่าผม
นมได้ไหม จะมีมันกี่ที่ คือหลอกเงินที่ที่ห้อย
มาสบายดีปะลุงก่อนสิไปนอนเลยนะเพียงเนาะ
สบายดี
สินอนอยู่บ่ขึ้นไปนี่ยิ้มเด้อยิ้มเด้อลูก เอ้ย อะไรเต้ย อะไรเต้ฮะจ้างบ่
ครับ
เปิดภาพมากอะกินแต่ภาพงามนะกินยังบ่ยาว
ไปเยอะครับ
<laughs> กินข้าว กินข้าวก็บ่ให้กินต้องถ่ายนะเพียงนะ กินในท่ามบรรยากาศทุ่งนานะเพียงเนาะแต่ว่าบ่มีเขาพี่น้องมีแต่นา มาเด
ยามฮอด้ยามนาเด้
อ
มามา
ม่วนได้กินข้าวกันว่าสิบ่ง่ายสิบ่ค่อย
อืม
พาแม่กินข้าวนอกบ้านพี่น้อง
กินในบ้านบ่ไหวดอก
กินนอกบ้าน ม่วนได้พี่น้องเอ้ยอยู่เรือนสะเพงค่ะ ม่วนเนาะพ่อยาว
หมดปะ
อยู่พี่ม่วนเลย
มีคนเปิดเพลงให้ฟังอยู่
เปิดคุมื้อห้องเพลงอีกใส่ได้จะใส่ไหม
บ่
จะใส่บ่
ใส่แล้วเนาะมันแซ่บ แซ่บแล้ว
ใช่ปะ กินข้าวนอกบ้านมัน
กระดูกหมูบ่ต้องเป็นหัวเบาข่อย
มาบ่เจ้าไปเลย
ก็ได้เส้น กระดูกหมูกระดูกครับมา
เจ้าก็ใส่ไหม
มาเฮียมา
ก็ใส่แล้วของเรา
ใส่เบิด
ฮะ
ใส่เบิดเหรอ
เอาอีกบ่ ผักไม่ได้ ถั่วเขากินไปแล้ว
ตัวสองหมาเปิดอยู่
ถั่วแพงพี่น้องเอ้ย แพงมีจะบ่ซื้อ จางๆเนาะ
มาเฮียมา พักเอา
เพลงนี้บ่ติดเลย ติดบ่
ติดคลิปแล้ว
เพลงนะเพลงเนาะติดลิขสิทธิ์ก็ได้
ถ่ายคลิปยากเพื่อนก่อน
มาเลย
ใกล้ท่าน ลืม
เอามาตำลังเขาเนาะสิบอกเขาเดี๋ยวบอกเขาอยู่อาหารตู้ไปทางพุ่นคือสิบ่ได้ดอกผ่านเขาพี่น้อง เขาเข้าใจเด้อ มันจึงแผลดูค่ะต้องเปิดเพลงเนาะ
ใจอยู่ ผ่าน เวลาเพิ่นก็ปิดอยู่
อยู่หลังเป็นไง อ้าวขัดกินอยู่ในนี่กินบ่ได้เลยเนี่ย
ถ้ามันเป็นพับ เอาพับมันหมกไว้
มันกินอยู่ในนี่กินบ่ไหวนะบ่ยังเนาะ
ไว้
เอาก็ถุงงอกมันเลย อากาศมันร้อน เขากินข้าวนอกบ้าน น้ำหายำน้ำคือผักมันเป็นยัง
บ่พักเพื่อน
น้ำคนเนาะ
เจ้าสิย่างเข้าบ่ได้แถว
มันเป็นสีตม
มีเงินมีคำลาดปูน
ผักก็หลาดปูน พอก็แบบ พอแบบสิต่อเงินขั้วออกจะเห็นเงินขั้ว ต่อมาแล้วทีแล้ว มาดูพอจะเห็นได้หัว แล้วพวกความหมายคือแบบว่า แบะงัวนะ เขาจะปลูกหันปลูกนี่ก็ปลูกบ่ได้ ขนาดเอาเครื่องไว้ในสูบนี่ แบะมันยังมากินเครื่องมันยังกิน ข้าวเหือบ่ยัง
เขาบอกอย่างไรเนี่ย มันมีเยอะเหรอ
ฮะ พอไปซื้อเสาไม้ มันจุดไม้ ลูกก็ได้เสาดิน เสาไม้พอมาเสาไม้มาเฮ็ดหนานะ เสาไม้คืออัน จุดตัวได้เขาเก็บตัวนั้นก้อนนะ
มีเป็นก่ออันกระแพงเหรอ
นั่นแหละ สละเพราะว่าจะได้ เสาดินอยู่ก่อกำแพงนั่นแหละ มันเป็นเงินนี่แหละ
เป็นไปแน่
ให้ก็มาอยู่ เอาไปหน่อย เอาไปน้อย กินไป ที่เหลืออีกได้ห่อหนึ่ง
เอาสิปลูกเฮือนเฮา คือ จัก
ได้บ่
ขายแบ่งพอได้ปลูกเฮือนนะ
เขาต่อไปบ่
หึ
เขาต่อไป
พอได้ปลูกเฮือนอยู่นะ
เปิดภาพมาก็เห็นน้องแรปเตอร์นะพี่น้อง เพิ่นหลับแล้วพี่น้องเอ้ย หลับแล้วพี่น้อง เพิ่นอยากนอนแฮงเนาะพี่น้องเนาะ สุดท้ายนี้สาวแพงก็ขอขอบคุณขอบใจนำพ่อพี่น้อง FC เนาะพี่น้องเนาะ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ เข้ามาให้กำลังใจสาวแพงแม่น้องแรปเตอร์เนาะพี่น้องเนาะ ถ้าสาวแพงเฮ็ดผิดพลาดประการใดพี่น้อง ว่าบ่ถูกบ่ต้องบ่จบบ่งามคลิปนี้ กราบขอโทษขออภัยนะพี่น้องเนาะ สาวแพงก็บ่มีหยังหลาย มีแต่คำอวยพรใส่ให้พ่อพี่น้อง จงมีสุขภาพแข็งแฮง แข็งแฮง ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี คลิปนี้ไปแล้วพี่น้อง สบายดี